Hi. Long time no see here. สวัสดีค่ะ อ่า 你好，大家好。เด่นเด่น yes I'm here I'm back here. คือทำไมร้อน เพราะว่า so hot so high หนูขอปรับแอร์แป๊บนึงนะคะอ้าว How are you today? I was blocked in TikTok <laughs> live. Yes. Long time no see. สวัสดีค่ะ ในนี้มีคนที่ไหนกันบ้าง What makes you excited today is long time to like long time that I didn't go on live. So hope to hear many story from you guys. Yes, I was banned. <laughs> Hello hello คนในใจ เริ่มเลย ตอนนี้เลย โอ้ยสัญญา คือเพิ่งไปทำงานพี่ออสมา Because I'm live on the car on the way back home. Hola. 中文 Yes. Didn't buy anything for dinner, but we have in my house. Big fan, thank you. จริง หนูก็งงมาก ในทุกคนมีเรื่องอะไรเล่าให้หนูฟังบ้าง หนูมาสนทนาทอล์กทอประมาณ ไม่นานเพราะเดี๋ยวหนูต้องไปถ่ายรูปชุดให้พี่แพทที่โอลา เอลซัลวาดอร์ <laughs> Where are you from? I'm from um Thailand. Nice to meet you guys. Hi, my name is Anda.
I'm twenty-six because it not it's still not arrived my birthday, so I will I still be twenty-six years old. โอเคไหม หนูไม่กล้า ไม่กล้าเปิดเพลงอะไรในนี้เลย เพราะว่า กลัวมันแบนอีก ทำไมทุกคนไม่มีอะไรเล่าให้ฟังเลย Do you guys have anything to tell me? มาแล้ว ลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ Thank you จริง ยังวัยละอ่อนอยู่เลย แค่เด็กน้อยคนหนึ่ง คิดถึง คิดถึงเหมือนกันค่ะ ฉันไม่รู้ภาษาไทย ฉันเข้าใจเพียงไม่เป็นไรนะ ฉันก็เข้าใจไม่เยอะเท่าไหร่ เคนชานะ เต็งเน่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 ง คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะพี่ เฮ้ยทุกคนคือหนูมีเรื่องเล่าด้วย คือที่หนูไป ไปจีนรอบเนี้ย รอบล่าสุดใช่ปะก็คือหนูอะ คือฝากพี่เขาเข้าไปเก็บของ คือก่อนหน้าที่หนูออกมาทำงานอะหนูอะเช็คห้องเรียบร้อยแล้ว โอเค ทุกอย่างแบบปกติ แล้วคือหนูอะ หลังจากกลับจากทำงาน คือหนูฝากพี่เขาเอาของไปเก็บใช่ปะแล้วพอพอกลับมาปุ๊บจะไปเปลี่ยนชุดจะไปเปลี่ยนชุดไปกินข้าวก็คือหนูเข้าห้องน้ำอะคือหนูอะรู้สึกว่าเหมือนมีคนเอาอะไรแบบเสียมาทิ้งอะ แต่คือ คือหลังจากที่ไปสอบถามเรื่องระบบท่อระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วน่าจะเป็น ที่ระบบท่อระบายน้ำจริงๆ <laughs> คือตอนนั้นหนูกลัวมากหนูแบบว่าใครเอาอะไรมาทิ้งใครเข้ามา อะไรอย่างงี้ คือทำไมหน้าหนูฟูฟับ นั่นแหละ คือวันนั้นหนูกลัวมากจนหนูนอนไม่หลับเลย แบบ คือหนูกลัวมีคนแอบอยู่บนเพดาน คือหนูน่าจะดูหนังเยอะไป I talk about when I went to China this this time, uh, before I left the room, I already checked and and everything is is okay, it's normal. But after I went I went back after finish work, I I felt like there's some some kind of smell smell thing in in the in the in the toilet. Yes, but it's a, it's like someone um throw something in in the toilet. Yeah, so I, I am so afraid that there uh, is there somebody on the ceiling? Yes, but after I asked many people, they say that maybe it's like some problem about the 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 toilet. Yes, that day I cannot sleep. <laughs> And after that, I still cannot sleep um like one night. So I came back home and I I have to sleep um with my mom. But now okay, I'm Queen Shana. And I have vacation that I will go to travel with my family this time and went to Namo something like this. คิดถึงพี่มาก แล้วแม่นาคล่ะ War. I only can read war. How are you today? How was your day? I'm in in relationship with you guys. You not know หรอ คือหนูงงมากว่าฟิลเตอร์หนูเป็นอะไร คือหนูต้องทำยังไง ฉันต้องทำคือหนูเปลี่ยนในนี้ไม่เป็นอะ I I don't know how to change the filter here. See you soon. Yes. พี่เราพูดภาษาไทยพอได้นิดหน่อยค่ะ <laughs> I'm so happy today. คือหนูงงมากฟิลเตอร์หนูเป็นอะไรนี้ คือขอเวลาสักประเดี๋ยว งงกว่าเดิม หนูเอาอันนี้ขึ้นยังไงอะ โอเคไหมอะ คือมันมันไม่กระพริบแล้วใช่ปอ English please yes หน้าสดก็สวยคืนนี้ อันนี้ก็ไม่สดเท่าไหร่ ก็แต่งเยอะอยู่ <laughs> ไหนไหนไหน อุ้ยคือเรายังไม่ได้นัดกันสักทีเฟรนพี่ขอโทษจริงๆ ผมปัดข้าง ใครชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็ต้องชอบ คือไม่มีใครคุยอะไรเลย อยากไปเที่ยวอ่ะ คือหนูอยากไปไปเล่นหิมะ คือช่วงหนึ่งหนูเห็นทุกคนไปเล่นสกี แต่ว่าที่หนูไปไม่มีหิมะ <laughs> Who can have chance to play ski? Working ใจโอ working สู้ๆนะ ใครทำงานอยู่สู้ๆนะคะ นาตาลีเป็นยังไงบ้าง คุยเยอะ คุยเยอะ โอเคค่ะ เห็นค่ะ คือตอนเนี้ยพี่สาวหนูกำลังทำตัวน่ารักผิดปกติ คือมีการเอาแอปเปิลมาให้กินด้วย
เป็นคนดีจ้ะ
โมมาก Apple A Apple หายไวๆหายไวๆจะได้มาเที่ยวกัน A Apple A under yeah อืม ให้ดาเล่าเรื่องตอนไปเที่ยวตอนเด็กเหรอ คือหนูมีเรื่องเมาเยอะมาก ประเทศแรกที่หนูไป ตอนหนูเด็กน่าจะเป็นซิดนีย์ หนูไปฮึหนูไปเที่ยวลาเฮาส์และเป็นที่แรกที่หนูได้เนี่ยทำเอาเหรียญเข้าไปแล้วก็แบบหมุนหมุนแล้วมันก็เป็นเป็นเหรียญแบบสแตมป์อะของที่นั้นๆ The first the first place that I went abroad with my family is Sydney. Yes. And พี่นากับแอปเปิลอะไรอร่อยกว่ากันคะ แล้วน้องคิดว่าอะไรอร่อยกว่ากันคะ หืม เอาไม่กลับมาตอบเลย หายเลย นั่นแหละ ส่วนส่วนเรื่องที่ตลกเวลาไปเที่ยวใช่ปะ หนูก็จะ ตอนเด็กๆคือแม่กับป๊าชอบถ่ายรูปแล้วก็ให้ถ่ายวิดีโอเยอะมาก แล้วก็ต้องบอกว่า มาถ่ายนะ อ่าถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วตอนเด็กๆคือหนู ไม่ถ่ายแล้ว พอแล้ว คือจะไปเที่ยวแล้ว แต่ตอนนี้ชอบถ่ายรูปมาก And when I was young, my mom and my dad loved taking video and photo and have to like bring me and my sister stand up and like hmm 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 but I'd be like, don't want to take anymore, want to go, want to play. แล้วก็ หนูเคยไปเที่ยวดิสนีย์ แล้วหนูก็เดินตามใครไม่รู้ หนูนึกว่าเป็นแม่ สวัสดีครับ Me too. I'm happy too. แอปเปิลน่าจะอร่อยกว่าผมไม่เคยชิมอันดา นี่ต้องลองละ ลองมาเจอหน่อยซิ คนไหนมาเจอหน่อยซิ Please give me flying kiss. <laughs> โห ทุเรียนทอดได้ยังไง นี่มัน a apple. A and I is eating a apple.
แต่หนูจะอยู่อีกประมาณ ไม่เกินห้านาที เดี๋ยวหนูต้องไปถ่ายรูปชุดให้พี่แพท เดี๋ยวหนูจะดู โดน ฮัลโหลทำไมไม่ถ่ายรูปส่งมาสักที I love eating food. Cannot choose, but I cannot eat watermelon and cucumber. I don't like the smell. Sing for us with song. ทำงานสู้ๆนะครับ Happy birthday to you to everyone. Sun new song. ให้ฉันคิดถึงได้ป่ะ Can be your darling ได้ป่ะ Oh baby it's you I need you call me my boo โอเคไหม และจะคิดถึง ได้ป่ะ ร้องนี้ว่ะเพิ่ง cover ไป Oh I used to say I will never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Hmm. Miss you guys so much. I would like to say happy Valentine Day นะ ย้อนหลัง Love you so much. Let's be together in every Valentine โอเคไหม ใช่ TikTok ปิวเฉย แล้วคือหนูมาไลฟ์ได้อีกทีวันที่ยี่สิบ รักนะคะเมย์ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับทุกๆความรักแล้วก็ support ที่มีให้ ให้หนู แล้วก็ให้เพื่อนๆรอบๆตัวให้คนรอบๆตัวหนูด้วย จริงๆคือหนูอะมีวันนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าหนูไม่มีพี่ๆแฟนคลับใช่ไหมก็จะไม่มีหนูในวันนี้เลย ถ้าไม่มีคนรอบๆตัวหนูที่แบบทำงานให้หนูเป็นกำลังใจให้หนูก็แบบดูแลหนูอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ Love you นะ Thank you for support and see you again soon. Hope you guys have a good day and if somebody is still working, fighting นะ I hope you guys be healthy and be happy and enjoy your life. รักมากๆนะคะ กอดกอดกันก่อนบลูทูธฮัก 爱你们 Te amo 사랑해요 愛してるよ พี่แพตตี้หนูไปถ่ายรูปให้อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หนูไปแล้วหนูไปแล้วห้ามมาตามหนูจากตรงนี้เลิกกักแล้ว เดี๋ยวพี่แพตตี้จะได้รูปภายในสามสองหนึ่งเลย จริง ขอโทษจริงๆนะคะทุกคนฉันฉันฉันคงต้องขอ bye ก่อน Enjoy your life นะ everyone. You are the best thing I ever have. Take care. 照顾好自己รักนะคะ Bye bye. See you again. ไปละ น่าจะมีไลฟ์อีกค่ะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่วันนี้ละหนู วันนี้ตัวเล็กมาบ้าน เดี๋ยวหนูต้องไปเล่นกับหลานน้อยอ้วนอักตักก่อน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ